เนี่ยก็โล่ง เป็นพระเป็นเครือ เฮ้ย แค่มาทีละสัก5 คนก็พอแล้ว เนี่ยก็เนี่ยฐานเก่าเนี่ยใหญ่สุดแล้วเนี่ย ที่เข้ามาถมแดดมาตั้งเนี่ย อันนี้ว่าเราจะมา นู่นนะฐานมันถึงนู่นแล้วนะ
โอ้เหมาะมากเลย ผมว่าเหมาะมากเลย เนี่ยโบสถ์ยอ อันนี้เดี๋ยวเราบูรณะใหม่
ในนามสถาบันการศึกษานะครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมกับทีมพยุหะคนหัวใจสิงห์นะครับ แล้วก็บุคคลสำคัญนะครับ ก็คือพี่วิระบำรุงศรีนะครับนำทีมสำรวจพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว เส้นทางลอยฟ้าเมืองพยุหะเมืองต้องแวะนะครับดูจุดที่สำคัญก็คือจุดสร้างสามหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็คือหลวงพ่อเทศ หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันนะครับ ซึ่งจะทำให้คนที่สัญจรไปมาจากกรุงเทพนะครับ ขึ้นทางเหนือนะครับ ก็จะได้มองเห็นสามหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่บนยอดเขาแก้ว
สร้างหลวงพ่อ องค์สำคัญ3องค์ของพยุหะนะครับ หลวงพ่อเทศ หลวงพ่อเทศอยู่ตรงกลาง หลวงพ่อเดิมอยู่ทางซ้ายหลวงพ่อกันอยู่ทางขวา องค์ใหญ่นะครับ
นี่มันมีขั้นตอนการทำงานที่ว่า
ก็
เร็วกว่าหล่อเป็นชิ้นก็มี
รองบประมาณมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างตรงนี้เลยเพราะว่าถ้าคนมาจากกรุงเทพ จะเห็นเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ3หลวงพ่อองค์ใหญ่เลยครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปสำรวจทางเขาด้านทิศเหนือครับ
เรียนเป็นลูกเลย
นี่
หอมว่ะ อุ้ยหอมสับเสือ เนี่ยเต็มเลยยายนี้
ที่หลุมโป่งขามใช่ไหมครับ
ใช่
ที่เขาขุด
นี่ครับนี่หลุมโป่งขามเลยครับเนี่ยเต็มหมดเลยครับแถวเนี้ยเป็นแหล่ง หินเขี้ยวหนุมานเลยครับนี่ เมื่อก่อนมันลึกกว่านี้ตอนนี้ ระยะเวลาผ่านมามันตื้นหมด เดี๋ยวเราจะอนุรักษ์ไว้นะครับ ทำเป็นประวัติศาสตร์ของพยุหะ ว่าครั้งหนึ่ง
เหมือนรับแลเขาบ่อนั่นนะบ่อเหล็กน้ำพีนะ
มีแหล่งแร่เขี้ยวหนุมานทำเป็นโป่งขาม
เขาก็ล้อมไว้
นี่ครับเดี๋ยวเราอนุรักษ์ไว้นะครับ
ก่อนนี้เขาใช้อะไรขุดครับเนี่ย
เสียม
โอ้ยจอบปีเตอร์เด็ก ระยะเวลาผ่านมา30 ปีเนี่ย เขาขุดโป่งขาม ไอ้เขี้ยวหนุมานนะโป่งขามบนเขาแก้วเนี่ยเขาจึงตั้งชื่อว่าเขาแก้ว มันมีแก้วเนี่ยหลุมเมื่อก่อนมันไม่ใช่หลุมเล็กขนาดหลุมใหญ่นะนี่มีหลายหลุมเลยเนี่ย ขุดกันเอาไป สร้างเนื้อสร้างตัวกัน ร่ำรวยกันเยอะแยะหมดครับเนี่ยหลุมเนี่ยโป่งขามครับหินเขี้ยวหนุมาน เดี๋ยวเราจะทำเป็นประวัติศาสตร์
ตรงนี้ก็คือจุดที่สำคัญนะครับ เป็นจุดไฮไลท์ก็ว่าได้นะครับ มองไปเห็นโค้งหัวมังกรนะครับ เรียกว่าเป็นจุด เช็คอินจุดสำคัญนะครับ ถ้าอยากจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ต้องมาที่จุดนี้นะครับ แล้วก็เป็นจุดที่สูงที่สุด
จากเราไปดูจุดที่สำคัญก็คือพื้นที่ที่จะสร้างศาลหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับเส้นทางตลอดระยะเวลาที่เราเดินมานะครับก็จะมีจุดสำคัญเราจะเห็นว่ามีพื้นที่ แหล่งอารยธรรมซึ่งเป็นร่องรอยของชาวพยุหะ ได้ทำการขึ้นมาขุด โป่งขามและแก้วนะครับ จุดนี้จะมีร่องรอยทางอารยธรรมทำให้เราได้เห็นนะครับ มีหลุมมีบ่อครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้เขาบอกว่ามันเป็นหลุมใหญ่มากแต่ตอนนี้มันก็เริ่มตื้นแต่ก็ยังพอมองเห็นนะครับแล้วก็ เราเดินทางมาก็จะได้เห็น ฐานเจดีย์เก่านะครับซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ 2-3 ฐานนะครับที่เดินมาเมื่อกี้นะครับซึ่งเป็นแหล่งสำคัญเหมือนกันตลอดระยะเวลาที่เดินทางมาก็จะเห็นทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับก็คือมองไป มองขึ้นทางเหนือนะครับทางซ้ายมือก็จะเห็นลุ่มน้ำเจ้าพระยาและก็เมืองพยุหคีรีนะครับมองทางขวาก็จะเห็นถนนสายเอเชียซึ่งเป็นถนนสายสำคัญนะครับจากกรุงเทพขึ้นทางเหนือนะครับแล้ว เส้นทางที่เราเดินมาก็เต็มไปด้วย ระบบนิเวศ และทรัพยากรที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับทางที่ขึ้นมาตรงนี้ก็อาจจะมีจุดที่มันชันนิดนึงนะครับก็เหมาะสำหรับ กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็น adventure นะครับที่ผ่านมาก็จะมีทีมหัวใจสิงห์แล้วก็ ผู้นำชุมชนนะครับที่มาปั่นจักรยานบนยอดเขาตรงนี้นะครับ
เรียกได้ว่าเป็นจุดที่น่าสนใจและเป็นจุดที่สำคัญ นะครับ ก็เชิญชวนนะครับมาท่องเที่ยวเมืองพยุหะเมืองต้องแวะนะครับ ก็คงมีอะไรดีๆให้เห็นอีกมากมาย แล้วก็คอยติดตามต่อไปนะครับผม